สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะ เราซ่อมมอเตอร์นะคะ อันนี้นะคะเป็นของแฟรงกิ้นนะคะ แรงครึ่ง หนึ่งจุดห้า เอช พี สามารถส่งมาซ่อมได้นะคะ ส่งมาซ่อมนะคะ เราไม่มีอะไรขายนะคะ รับซ่อมอย่างเดียวค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรนะคะ อะไรเยอะมาก นี่ อันนี้นะคะ อะไรเข้ามาใหม่ อะไรเราเยอะจริงๆค่ะ แต่ไม่ขายนะคะ อะไรเยอะจริงๆ แต่ไม่ขาย
เขากับฉันรับรู้เธอเท่านั้น
นี่นะคะ
ยังไงไม่ต้อง
เซรามิกแตกซ่อมได้ เฟืองรูดซ่อมได้นะคะ มอเตอร์แฟรงกิน
นอนหลับฝัน จนจบ
นี่นะคะ อะไร ซ่อมเฉพาะมอเตอร์แฟรงกิน ของจีนไม่รับซ่อมนะคะ ของจีนไม่รับซ่อม พังแล้วเสียทิ้งเลยค่ะ ของจีน ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ ของจีนที่สามารถทำได้ก็คือล้างถอดล้างใบพัดนะคะ
ส่งให้ฉันคนเจอใจ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ของจีน เยอะแยะไป อันนี้ก็รอซ่อม นี่นะคะ ของจีน อันนี้ก็ของจีน ของจีน ของจีน ของจีนนะคะ อันนี้มีของแฟรงกิน อันนี้กี่แรง เฟืองรูด ให้ดูประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เฟืองรูดซ่อมได้ เฟืองรูดนะคะ รูดคือรูดตรงนี้นะคะ นี่ การรูดของเฟือง อันนี้มันเฟือง อันนี้ก็เกือบแล้วนี่ แต่ยังเหลี่ยมเต็มอยู่นะคะ ถ้ารูดมันจะเป็นสามเหลี่ยม มันจะเป็นเหลี่ยมๆ อันนี้มันยังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ นี่นะคะ เสียตรงนี้ซ่อมได้ ถ้าเสียอย่างนี้ เสียตรงเปลือก เปลือกอย่างเงี้ย ซ่อมไม่ได้นะคะ ทิ้งเลย บวมช็อตลงกาวทิ้งเลย ไม่สามารถซ่อมได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โทรมาสอบถามเนาะ สามารถโทรมาสอบถามปรึกษาได้นะคะ ส่งมาซ่อมได้นะคะ แต่เราไม่มีอะไรขายให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทดสอบนะคะ ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ มอเตอร์แรงครึ่งนะคะ ใบพัด ใบพัดแรงครึ่งไหม ใบพัดแรงครึ่งสิบสองใบนะคะ มอเตอร์แฟรงกี้ใบพัดเบิกเลยนะคะ พร้อมจำหน่ายค่ะ นี่นะ เปิดมอเตอร์ เปิดปั๊มอยู่นะคะ กิน แปดจุดห้า แอมป์ มอเตอร์แรงครึ่งนะคะ